อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ วันทามิพุทธัง สัพพังเมโทสัง ขมัทเมภันเต วันทามิธัมมัง สัพพังเมโทสัง ขมัทเมภันเต วันทามิสังฆัง สัพพังเมโทสัง ขมัทเมภันเต นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถา เทวมนุสสานัง พุทโธภควติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุไนโย ปาหุไนโย ทักขิไนโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ พาหุง สหัสสมภินิมมิตสาวุทันตัง คลีเมขลัง อุทิตโครสะเสนมารัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุชชิตสัพพรันติง โครัมปนารวกมัคขมะทัตถยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นาราคิริงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวัคคิจักกมสนีวะสุทารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ อุคิตขัตขมติหัตถสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธีพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถะมุทรังอิวะคัพพินียา จินจายะทุตถวจนังชยกายมัชเช สันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ สัจจะวิหายะมติสัจจะกวาทะเกตุง วาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุณเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ ทุกคาหถิตทิภุชเคนะสุทัตถหัตถัง พลัมมังวิสุทธิชุติมิตทิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถา โยวาจโนทินทิเนสรเตมะตันที หิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิ โมกขังสุขังอธิคเมยยะนะโรสปัญโย มหากาลุนิโกนาโถ หิตายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพา ปันโตสัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โหตุเมชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเล สักกยานังนันทิวัฒโน เอวังอหังวิชโยโหหิ ชายามิชยมังคะเล อปราชิตะปัลลังเก สีเสปฐวิโปขะเร อภิเสเกสัพพพุทธานัง อคัปปัตโต ปะโมทติ สุนัขขตัง สุมังคะลัง สุปภาตัง สุหุนทิตัง สุขโน สุมุหุตโต จะสุอิฏฐัง พรัมมจาริสุ ปทักขินัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขินัง ปทักขินัง มโนกัมมัง ปณิทีเม ปทักขินา ปทักขินานิ กันตวานะ ละพันตัตเถ ปทักขิเน ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสถี ภวันตุเม ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสถี ภวันตุเม ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถี ภวันตุเม อหังสุขิตาโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกขาโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวราโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชชาโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีคาโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ข้าพเจ้าทำแก่ผู้ใดไว้ ในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวร จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมกันต่อไปเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าไว้ก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณแก่ข้าพเจ้า จงมีความสุข ความเจริญ ประสบแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตูนังโหตุ สุขิตาโหตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครูปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหตุ ครูปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวานังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ